หิมะตกตอนเดือนมีนา นี่ไงมาแล้ว
아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.
หิมะส่งท้ายปีหรือเปล่า <laughs> หิมะตอนเดือน 3นะคะ เดือนมีนาคม 2565 นะคะ หรือว่า พ.ศ. 2022 นะคะ ตกมาแล้วก็ละลายนะคะ เปียกหมดแล้ว <laughs> หิมะท้ายปีนะคะ พาชมหิมะ หิมะตก ตอนเดือนมีนานะคะ เดือน 3 ไม่ค่อยเคยเห็นนะคะแบบนี้ แบบจะฤดูใบไม้ผลิแล้วหิมะก็ยังตกอยู่ สวยๆเลยนะคะ <laughs> อุณหภูมิตอนนี้นะคะ อยู่ที่ 2 องศานะคะ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ เย็นสบาย พามาชมหิมะค่ะ นี่ตกอย่างเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ตันหยงก็ทำงานอยู่นะคะ เป็นเวลา ตี 4:47 นะคะ โอ้ ตกมาอย่างเยอะเลยนะคะ ตันหยงเข้ากะดึกนะคะวันนี้ เต็มเสื้อ เป็นน้ำแข็งเลยนะ เดี๋ยวจับให้ดู เต็มเลยนะคะ ดู ตกอย่างเยอะเลยค่ะ โอ้ ลมก็พัดนะคะ เย็นก็เย็นนะคะ ตกแค่ถึง 6 โมงนะคะ ตอนนี้ตี 4เดี๋ยวก็ละลายหมดนะคะ ตกมาแล้วก็ละลาย สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พามาชมหิมะท้ายปี 2022 กันค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เปียกหมดแล้ว <laughs> สวยนะ สวย เม็ดใหญ่มากเลย ทำไมไม่หล่นใส่มือเรา <laughs> อึ๊บนี่ไง มาแล้ว เม็ดใหญ่มากเลย
100%เนาะ
โอ้โห สวย นู่น ขาวหมดแล้ว
หิมะคิวบาหรือเปล่า
นู่น หิมะหลงฤดูหรือเปล่า ตอนนี้ 6:40 กว่านาทีนะคะ ยังตกอยู่ วันนี้วันที่ 19 นะคะ 19 เดือนมีนาคม 2022 นี่ยังตกอยู่นะคะ ว้าว ตกเยอะมาก เม็ดใหญ่มากเลยค่ะ
왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야.